สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยใครกำลังมองหาที่นอน Slumberland อยู่วันนี้ตั้งใจจัดมาคลิปเดียวๆ อธิบายเต็มๆ สเปคทุ่มๆเลยครับ ให้พี่ๆหลายๆคนหลายๆท่านที่กำลังมองหาที่นอน Slumberland อยู่ แต่ต้องการตัวโครงสร้างแบบยางพารา วันนี้ดูตัวนี้ตัวโครงสร้าง Slumberland ของตัว Elegance นะครับเป็นตัวโครงสร้างที่นอนที่เป็นตัวยางพาราสังเคราะห์ top ยางแท้สำหรับใครที่กำลังมองหาที่นอนที่เน้นแก้ไขปัญหาปวดหลังต้องการความแน่น ต้องการความกระชับ เน้นรองรับตามรูปกระดูกสันหลัง แต่ยังเน้นเรื่องของการพลิกตัวทางฝั่งซ้าย และฝั่งขวามีการแยกกันออกไปไม่สะเทือนคนด้านข้าง Elegance ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งตัวที่ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็นตามช่องทางไหนๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว department ก็ดีตามห้างต่างๆ ก็ได้ ตัวนี้เป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งตัวที่เป็นรุ่นเมตตามหานิยมนะครับต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่พระเครื่องนะพี่แต่มันคือตัวโครงสร้างที่นอนตัว Elegance ตัวนี้เนี่ยที่ได้รับความนิยมเนี่ยเพราะเกิดจากว่าหนึ่งด้วยรูปลักษณะจะเป็นตัวโครงสร้างที่เป็นตัวเย็บทรงเต้าหู้ทำให้เวลาพี่นั่งลงไปแล้วเนี่ยมันจะช่วย safe support ทางด้านช่วงข้อขา ไม่ก่อให้เกิดมีแบบคิ้วขึ้นมาให้มันต่ำขา หลาย ๆ คนเนี่ยมักเจอปัญหาที่ว่าน้องครับที่นั่งอยู่บนที่นอน กิจกรรมทุกอย่างอยู่บนที่นอน มันจะเจอปัญหาอยู่บนพื้นฐานที่ว่าเวลานั่งลงไปแล้วเนี่ยบางทีนั่งขอบตรงนี้เนี่ยบางทีลุกขึ้นมาปุ๊บขาเป็นร่องขาเป็นรอย ตัวโครงสร้าง Elegance จะเป็นการเย็บแบบทรงเต้าหู้นะครับไม่ก่อให้เกิดในการนั่งแล้วมันบาดตรงช่วงข้อพับด้านใน แต่สิ่งหนึ่งที่ดีกว่านั้นผมต้องบอกก่อนว่าด้วยรูปลักษณะตัวนี้จะเป็นตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่ายางพารา แปดสิบ ผสมฟองน้ำ ยี่สิบ การคุยถึงแบรนด์ Slumberland เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบมีความตรงไปตรงมาอย่างมาก เขาจะมีตรงนี้ที่เขียนเป็นตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่าตัวยางพาราแท้มาให้ กว้างแค่ไหน ยางพารากว้างแค่นั้นเลย เพราะตัวนี้เนี่ยยางพารา topper ด้านบนจะยาวอยู่ประมาณสัก หนึ่ง นิ้ว แต่จะเป็นตัว density ที่เน้นเรื่องของความอ่อนนุ่มทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วจะมีความหยุ่นพิเศษสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเล็กนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักตัวใหญ่ก็สามารถนอนกันได้ ไม่ก่อให้เกิดการนอนที่เป็นแอ่งกระทะแน่นอน แล้วในกรณีการเบสข้างล่างจะช่วยรักษาความสมดุล จะเน้นเรื่องของการปรับแกนโครงสร้างกระดูกสันหลังให้อยู่ในระดับแนวตรง แต่ผมต้องบอกก่อนตรงนี้อาจจะมีมิติการนอนการนั่งที่ออกตึงนิดนึงนะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการมองหาตัวโครงสร้างที่นอนที่เป็นตัวยางพาราแท้ๆที่ราคาไม่เกิน สองหมื่น หรือหมื่นกลางๆ ผมบอกก่อนนะครับ Elegance ตัวนี้จะเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งตัวที่ดีมาก ถ้าเวลาพี่ไปดูตามห้างต่างๆ ตัว Elegance ตัวนี้เนี่ยจะมีอีกสองก๊อปปี้ที่ทำขึ้นมานะครับ จะมีเป็นตัวรุ่น Legend กับตัว Reborn ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยสเปคจะเป็นสเปคแบบตัวเดียวกันนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนทางด้านเฉดสีผ้าออกไป แล้วตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวพื้นฐานที่ผิวหน้า ด้านบนจะเป็นตัวผ้าเวอรัวครับ จะเน้นเรื่องของการยับย่นในส่วนของมิติ การนอนลงไปแล้วผ้าปูจะไม่มีการยับการย่นที่เป็นรูปคลื่นขึ้นมา ตัวเวอรัวตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดการยับย่นของตัวผ้าปูที่นอนได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่นอนแน่นๆอยู่ เน้นแก้ไขปัญหาปวดหลัง ต้องการความแน่นความตึงแต่ไม่เน้นเรื่องของความกระด้าง เน้นเรื่องของการนอนที่ผิวหน้ามีการยืดหยุ่นในการโอบอุ้ม ในการรองรับกระชับตามรูปก้น ให้มันเข้าเว้าถึงตามช่วงกระดูกสันหลังโดยตรง พี่จ๋าผมธันวาบอกเลยครับ Elegance ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ใหญ่นอนก็สามารถ take ตัวดันขึ้นมาได้เลย ไม่ก่อให้เกิดการนอนที่มันมีการลุกแล้วมันมีการหน่วงลุกแล้วมีการหยุดทำให้นอนลงไปแล้วจะลุกยากจากบนที่นอน ถ้าเป็นอย่างพวกนั้นน่ะจะเป็นพวกโครงสร้างที่นอนนุ่ม แต่ถ้าเป็นอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นออกในทาง medium ถึง medium hard มิติการนอนจะออกแน่นเน้นแก้ปวดหลังโดยตรง และผมต้องบอกก่อนครับอยากให้พี่มาดูในส่วนของตัว Slumberland ตัวรุ่น Elegance เป็นตัว base กลางก่อนสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่ต้องการ Slumberland ที่เป็นยางพารานะ หรือดูแบรนด์อื่นๆมาแล้ว อยากได้ step ที่เป็นยางพาราที่มีมาตรฐานการรองรับจากประเทศอังกฤษ Elegance ตัวนี้จะเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งตัวสำหรับคนที่เน้นแก้ไขปัญหาปวดหลัง เน้นเรื่องการพลิกตัวไม่สะเทือนคนด้านข้าง และที่สำคัญในราคาหมื่นกลางๆ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งในห้างขาย สองหมื่น กว่านะจ๊ะ ไปดูได้เลย ประมาณนี้กับ Slumberland Elegance เดี๋ยวถ้า insert นอนให้ดูครับ ที่นอนตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่นอนแบบยางพาราที่ต้องการน้ำหนักที่เบา ยกง่ายเปลี่ยนผ้าปูง่าย และในกรณีเดียวกันตัวนี้สำหรับการที่ต้องการจะไปซื้อผ้าปูที่นอน เกรงมากว่าจะซื้อผ้าปูที่นอนแพง ซื้อตัวนี้ไปไม่ต้องกลัวครับพี่เพราะที่นอนตัวนี้หนาอยู่ประมาณ สิบจุดห้าถึงสิบเอ็ด นิ้ว ให้มิติการนอนเน้นแน่นสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อที่นอนยางพาราดีๆสักหนึ่งหลังในงบประมาณที่ไม่สูงมาก ผมบอกก่อนครับ Slumberland Elegance จะเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งตัวที่ผมธันวาอยากจะแนะนำครับ วันนี้เรามาถ่ายวิดีโออยู่ที่เอกลักษณ์สาขาเลียบด่วนรามอินทรากว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้ลอง test แบบนี้ และหนึ่งในนั้นมีตัว Elegance วางโชว์พี่ด้วย เรายังมีที่เอกลักษณ์สาขาศรีนครินทร์ด้วยนะครับที่เอกลักษณ์สาขามาบุญครองเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกเราก็มีและสาขาราชพฤกษ์ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น หวังว่าการทำคลิปวิดีโอการรีวิวที่นอนตัวนี้พอสังเขปคร่าวๆหวังว่ามันจะเป็นไอเดียในการเลือกที่นอนให้พี่ได้อย่างเหมาะสมนะครับใครต้องการซื้อที่นอนดูรุ่นไหนไว้แล้ว อย่าลืมนะครับร้านที่นอนเอกลักษณ์เราให้คำปรึกษาคำแนะนำกับพี่ๆอยู่นะจ๊ะ